ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับจากกรณีที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับเพื่อนๆว่า เวลาเราจะใส่ mark ที่หัวลูกสูบนะครับเพื่อนๆเราจะเอา ฝั่งไหนขึ้นฝั่งไหนลงนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะไอ้ตระกูลสปาร์ค115เอ้ย110นะครับเพื่อนๆ สปาร์คคาบูเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นสปาร์ค R สปาร์ค X สปาร์ค Z นะครับสปาร์คนาโนนะครับ X1 110นะครับเพื่อนๆมันมักจะมีปัญหาอยู่นะครับเพื่อนๆว่า แล้วเราจะใส่ หัวสอนหรือว่า mark ที่หัวลูกสูบไป ฝั่งไหนดีนะครับเพื่อนเอาคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาไขคำตอบมา พูดมาคุยเรื่องนี้กันนะครับเพื่อนๆนะครับ ลูกสูบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆลูกสูบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นลูกสูบของ Yamaha Spark 110 cc ก็คือ Spark R Spark X Spark Z Spark RX ครับ Spark Nano นะครับเพื่อนๆก็เป็นลูกสูบตัวเดียวกัน X1 110 นะครับเพื่อนๆเป็นลูกสูบตัวเดียวกันเลยเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็มีคำถามอยู่นั่นแหละนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าให้เอา หัวสอนลงล่างแล้วทำไมหลบวาล์วมันใหญ่ นะครับเดี๋ยวมีคำตอบให้นะครับเดี๋ยว ให้เพื่อนๆไปสังเกตนะครับเพื่อนๆทำไมหลบวาล์วไอเสียมันถึงใหญ่นะครับในรถรุ่นนี้นะครับเพื่อน เพราะว่าบางคนไปเข้าใจผิดว่าไอ้หลบวาล์วใหญ่เนี่ยมันจะเป็นไอดีนะครับเพราะว่าวาล์วไอดีมันใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกันนะครับกับวาล์วใหญ่วาล์วเล็ก หลบวาล์วใหญ่หลบวาล์วเล็กไม่ได้เกี่ยวกันกับใบวาล์วเพียงอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆมันเกี่ยวข้องกับอย่างอื่นด้วยนะครับ ทีนี้ นะครับไอ้หัวสอนเนี่ยเขาให้เราเอาลงด้านล่างอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ ก็มีวายนะครับมีช่างหลายท่าน นะครับช่างเขารู้อยู่หรอกแต่ว่าถ้าคนไม่ใช่ช่างอ่ะเขาก็จะเอาหัวสอนขึ้นบน นะครับเพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วหัวสอนอ่ะถ้าเห็นหัวสอนในรถค่ายไหนก็แล้วแต่ให้เอาลงด้านล่างเสมอนะครับเพื่อนๆให้เอาลงด้านล่างเสมอนะ ทีนี้มาพูดถึงหลบวาล์วนะครับ ทำไมหลบวาล์วไอเสียมันถึงใหญ่ในตระกูลสปาร์ค Z นะครับเพื่อนๆนะครับสปาร์ค110นี่แหละนะครับอ่ะนะครับผมจะเอียงลูกสูบมานิดนึง นะครับเอียงลูกสูบมาอย่างนี้ตำแหน่งนี้แล้วกัน วาล์ว ถ้าวาล์วมันแทงเข้าไปในห้องเผาไหม้ ถ้าวาล์วมันแทงเข้าไปในห้องเผาไหม้ถ้า มันแทงเข้าไปตรงๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้องหลบวาล์วก็ได้ใช่ไหม นะครับแต่ทีนี้เวลาวาล์วมันแทงเข้าไปในห้องเผาไหม้ทีนี้ ไอ้วาล์วไอดีนะครับองศานะครับองศาของวาล์วไอดีนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าองศาน้อยนะครับ น้อยหรือมากก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าองศาการแทงเข้าไปเนี่ยมันเอียงน้อยนะครับเพื่อนๆมันเอียงน้อยนะครับ วาล์วใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันเอียงน้อยนะครับเพื่อนๆมันก็เลย ไม่จำเป็นต้องหลบวาล์วที่ใหญ่เพราะว่ามันเอียงน้อยโอกาสที่ เหลี่ยมด้านบนเนี่ยเหลี่ยมด้านบนของใบวาล์วจะไปชนกันกับลูกสูบมันมีน้อยไงเพราะว่ามันเอียงน้อยไงเนี่ย มันเอียงน้อยเนี่ยเห็นไหมถ้ามันเอียงน้อยนะครับ ถ้าเราจับมาดูอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันเอียงน้อยเอียงน้อยมันก็ต้องหลบน้อยแหละนะครับเพื่อน นะครับนี่ก็คือถ้าเป็นองศาไอดียิ่งถ้าเป็น เอียงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันขอบมันก็จะแทบจะไม่ชนกันเลยนะครับเพื่อนนะครับ แต่ทีนี้พอมาเป็นวาล์วไอเสียนะครับวาล์วไอเสียเพื่อนๆไปดูองศามันนะ วาล์วไอเสียมันจะแทงลักษณะนี้เลย นะครับก็เลยจำเป็นต้องหลบวาล์วไอเสียที่ใหญ่เพราะว่าองศามันเยอะไง นะครับองศามันเยอะมันจะแทงเข้าไปนะครับโอกาสที่มันจะชนมันมีสูงนะครับเพื่อนก็เลยจำเป็นต้องหลบใหญ่หลบให้ลึก นะครับเพราะว่าองศามันเยอะไง ให้เพื่อนๆสังเกตนะ เวลาเพื่อนๆไปประกอบฝาสูบของ มีโอ ไม่ต้องมีโอหรอกไอตระกูลยามาฮ่านะครับ เวลาประกอบวาล์วตระกูลยามาฮ่า เวลาเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆใส่สปริงวาล์วไอใส่ชุดสปริงวาล์ว นะครับเวลาเพื่อนๆใส่ชุดสปริงวาล์วเพื่อนๆสังเกตดูนะมันจะเป็นเบ้ากลมใช่ไหมอยู่ตรงสปริงวาล์ว นะครับ วาล์วไอดีมันจะอยู่ตรงกลาง มันจะอยู่ตรงกลางฝาปิดวาล์วเลย แต่วาล์วไอเสียมันจะชิดขอบขอบหนึ่งสังเกตดูดีๆนะ ไอเสียมันจะชิดขอบขอบล่างนะครับ ขอบล่างของฝาวาล์วที่เราประกอบเนี่ยนะครับเวลาเราประกอบมันจะเป็นรูฝาวาล์วฝาปิดวาล์วใช่ไหม ไอดีมันอยู่ตรงกลางนะครับแกนวาล์วมันอยู่ตรงกลางเลยนะครับแต่ถ้าเป็น ไอเสียนะครับไอเสียมันจะไปชิดขอบล่างมันจะไปชิดขอบล่างนะครับเพื่อนๆเวลาประกอบให้สังเกตดูนะ นั่นหมายความว่าองศาไอดีกับองศาไอเสียเนี่ยที่แทงเข้าไปในห้องเผาไหม้ นะครับ มันแทงเข้าไปไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเราสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่แหละนะครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอเสียมันถึงต้องหลบวาล์วใหญ่นะครับมันทำไมมันถึงต้องหลบวาล์วใหญ่ นะครับ ไอเสียหลบวาล์วใหญ่นะสำหรับตระกูลสปาร์กนะครับเพื่อนๆสปาร์ค110เนี่ย นะครับให้ประกอบตามหัวศรเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ นะครับ ถ้านะครับ ไอหัวศรตรงเนี้ยมันเลือนหายไปหรือว่ารถบางรุ่นมันพิมพ์เป็นตัวหนังสือมานะครับใช้หมึกพิมพ์มันจะล่อนหายไปเวลาเราล้าง เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่าฝั่งไหนไอดีฝั่งไหนไอเสีย นะครับ เขาบอกว่า สลักเนี่ยเขาไม่ได้เจาะมากึ่งกลางตรงลูกสูบอยู่แล้ว สลักไม่ได้เจาะมาตรงกึ่งกลางลูกสูบนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่ามันจะเยื้องไปฝั่ง ID นะครับนั่นหมายความว่าไอ้สลักตรงนี้นะครับมันเยื้องขึ้นมาฝั่ง ID นะครับ ฝั่ง ID มันจะแคบกว่าฝั่งไอเสียมันจะกว้างกว่านะครับเราจะวัดแบบนี้ นะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับ เนี่ยเราจะวัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะวัดแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับเพื่อน วัดไอเสียก่อนนะครับ ไอเสียอยู่ที่33นะครับ ฝั่งไอเสียนะครับเพื่อนฝั่งไอเสีย นะครับ33นะครับ ทีนี้ผมจะย้ายนะครับ ผมจะย้ายมาวัด ID นะครับ เพื่อนวัดฝั่ง ID นะครับ วัดแบบนี้นะครับ ผมจะวัดแล้วนะครับเพื่อน นี่นะครับฝั่ง ID นะครับ รอบนี้นะครับ ฝั่ง ID อยู่ที่32มิลนะครับ เพื่อนดังนั้น ฝั่งไอเสียจะกว้างกว่าอยู่ประมาณ1มิลลิเมตรนะครับ1มิลนะครับ เพื่อนเห็นไหมนะครับ ถ้าไม่มีหัวสอนเราก็วัดเอาฝั่งไอเสียมันจะกว้างกว่านะครับ เพื่อน นะครับ ฝั่งไอเสียก็จะกว้างกว่า ดังนั้นก็ฝั่งไอเสียก็คือต้องเอาลงล่างแหละนะครับ เพื่อน อีกเหตุผลหนึ่งรู้สึกว่า ไอ้ลูกสูบเนี่ย นะครับ ฝั่งไอเสีย เนี่ยเขาจะเคลือบน้ำยาอะไรเกี่ยวกับกันความร้อนมานะครับ เพื่อนก็จะเคลือบมานะครับ ฝั่งไอดีมันเย็นอยู่แล้วเพราะว่าไอดีมันเข้าข้างบนใช่ไหม นะครับ ความร้อนของฝั่งด้านบนมันจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนเพราะว่าไอดีกับน้ำมันมันเข้า มาลดความร้อนอยู่แล้วแต่ฝั่งไอเสียมันจะร้อนอยู่ตลอดเขาจะเคลือบสารเคมีมาฝั่งข้างล่างนะครับเพื่อนดังนั้นอย่าใส่กลับด้านนะครับ การที่เราใส่กลับด้านมันก็มีผลนะครับ เกี่ยวกับ แรงกระแทกนะครับ การรับแรงกระแทกนะครับ มันก็จะไปแพ้ สลักปลายก้านบูทปลายก้านนะครับ รวมไปถึงตัว ข้อเหวี่ยงด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นใส่ให้ถูกด้านนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นหัวสอนจุดกลม หรือว่าตัวอักษร EX ให้เอาลงด้านล่างเสมอนะครับเพื่อนหันหาไอเสียนะ ส่วนคำว่า in นะครับคำว่า in นะครับ in ของรถยามาฮ่าไม่ใช่ in ของรถ Honda นะครับ ส่วนมากจะเจอในรถ Honda กับคาวานะ in ก็คือทางเข้านะครับ ทางเข้าก็คือ ID หันหา ID เลยนะครับท่อ ID หรือว่าทางเข้าวาล์ว ID อยู่ตรงไหนก็หันตัวนี้แหละขึ้นบนนะครับเพื่อนหันขึ้นบนนะครับเพื่อนเห็นไหม นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องของ mark ที่อยู่ใน หัวลูกสูบของ เครื่องตัดหญ้านะทีนี้ จำลองเป็นเครื่องตัดหญ้านะ เครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆจะเห็นหัวสอนหัวหนึ่งมันชี้ออกด้านข้างนะครับ เครื่องตัดหญ้าเราจะเห็นหัวสอนหัวหนึ่งชี้ออกด้านข้างนะครับเพื่อนๆนะครับไอ้ชี้ด้านข้างนี่ให้เอาด้านที่หัวสอนชี้ไปฝั่งไหนเอาเพื่อนๆคิดว่าอ่ะ นะครับ ระหว่างฝั่งคลัตช์กับฝั่งจานไฟ นะครับหัวศรที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันชี้ออกมาด้านข้างก็คือมันชี้ไปหาจานไฟ นะครับถ้าชี้ออกมาด้านข้างก็คือชี้ไปหาจานไฟนะ แต่ถ้าชี้ลงด้านล่างแบบนี้ก็ไอเสียเหมือนกัน นะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นหัวศรชี้ออกด้านข้างก็คือให้เพื่อนๆ เอาฝั่งนี้ไปหาจานไฟนะครับเพื่อนๆนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ มันจะมีตัว M นะครับตัว M กำกับมาก็คือแมกนีโตนะครับตัว M ก็คือแมกนีโต นะครับตัว M กับหัวศรจะต้องหันไปทาง จานไฟ นะครับฝั่งจานไฟหรือว่าเชือกสตาร์ทเสมอนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับอย่าใส่ผิดด้านก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับมอไซค์ก็ เหมือนเดิมนะครับหัวศรลงล่างถ้าเป็น หัวศรออกด้านข้างในเครื่องตัดหญ้าก็แมกนีโตหรือว่าจานไฟนะครับตัว M ก็แมกนีโตนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้ก็ ทำมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC นะครับที่ถามเข้ามานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ